ผลรอบที่ 76 ค่ะ 782 ล่าง 77 นะคะ รอบนี้ 7 ยังมานะคะ เข้าอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ 8 รอบติดแล้วนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนคอหวยทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันกับแอด NN นะคะ ในช่อง NN คนชอบหวย V3 นะคะ วันนี้ก็มีสูตรปักหน่วยล่างมาฝากเพื่อนๆนะคะ สูตรนี้นะคะก็เข้าดีเหมือนกันนะคะ NN ก็จะเทสให้เพื่อนๆยาวๆเนาะในหน้าจอนะคะ ทั้งหมดประมาณ 29 รอบนะคะ ทั้งหมดประมาณ 29 รอบนะ ก็อยากจะให้ถึงรอบที่ 30 นะคะ แต่ว่า NN ต้อง เตรียมทำคลิปให้เพื่อนๆนะคะ ก็เลยต้องจบที่เท่านั้นเนาะ โอเคค่ะ เราจะเริ่มที่รอบ 69 นะคะ แต่ว่าจะเอาผลรอบที่ 68 นะคะ มาคำนวณนะ วิธีการนะคะ วิธีการคิดนะคะของสูตรนี้ก็คือเอา 10 ล่างนะคะ บวกกับ หน่วยล่าง และก็เอามาลบ1นะคะ ลบค่าคงที่ 1 1 ในที่นี้ไม่ใช่เพียงแค่เป็นการลบออก 1 แต้มนะคะ แต่เป็นการนับถอยหลังมา 1 แต้มนะคะ เช่นถ้าเกิดว่ามันเป็นบวกกันแล้วได้ 10 นะคะ เราจะไม่ใช่ไปลบ1นะคะ ไม่ใช่แค่ ถ้าบวกกันลบ 10 เนาะ ถ้าเกิดว่ามันเป็นเลข 0 ด้านหลังนะคะ เราจะต้องนับถอยหลังขึ้นมาก็คือเลข 9 นะคะ ถ้าเกิดบวกกันได้ 0 ก็คือนับถอยหลังให้เป็นเลข 9 นะคะ โอเคค่ะ สูตรนี้ 10 ล่างบวกหน่วยล่างลบ 1 นะคะ เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่เข้าใจนะคะ ก็ทักมาได้เลยที่ LINE แอดหวย NN นะคะ หรือว่า LINE แอด SMWin นะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เพราะว่าต้องทำเวลาหน่อย เพราะว่าคลิปน่าจะยาวนะคะ เพราะว่าเราเทสหลายรอบเลยนะคะ ก็แค่อยากจะให้รู้นะคะว่าสูตรนี้เข้าดีจริงๆนะคะ เราจะเอารอบที่ 68 มาคำนวณนะคะ ก็คือ 3 กับ 0 นะคะ เดี๋ยวเน้นแจ้งวิธีก่อนเนาะ มันเป็น 3 กับ 0 นะคะ เราจะเอา 3 บวกกับ 0 นะคะ มันก็จะเท่ากับ 3 เหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าเราจะเอาไปลบ 1 นะคะ เป็นค่าคงที่ ก็จะเท่ากับ 2 นะคะเพื่อนๆ เราก็เลยจะนับเป็น 2 3 4 5 6 7 นะคะ 6 ตัวนะคะเพื่อนๆ NN จะชอบเป็นปัก 6 ตัวนะคะ เดี๋ยวเพิ่มตัวหนังสือให้เพื่อนๆหน่อยละกันนะคะ จะได้มองเห็นชัดเจนเนาะ โอเค ผลนะคะรอบที่ 69 นะคะมา 755 ล่าง 66 นะคะ 755 ล่าง 66 นะ แสดงว่าเข้านะคะ เพราะว่าเลข 6 มานะคะ รอบถัดไปค่ะ เอา 6 บวก 6 นะคะ เท่ากับ 12 นะคะ 12 ลบ 1 เหลือ 11 นะคะ ก็จะเอาเลข 1 มานับ 1 2 3 4 5 6 นะคะ ปัก 6 ตัวนะ ถ้าแทงตัวละ 1 บาทนะคะ ทุนนะคะ รอบละ 60 กำไรรอบละ 30 นะคะ บวก 10 รอบกำไร 300 นะคะ แต่ว่าถ้าบวก 20 รอบกำไร 600 นะคะ แต่ว่าแนะนำให้แทงตัวละ 10 บาทเนาะ จะได้กำไรเยอะขึ้น และก็รอบในการแทงน้อยลงนะคะ เผื่อว่าตัวเลขไม่ได้เดินยาวๆเนาะ รอบที่ 70 นะคะ 033 ล่าง 74 นะคะ รอบนี้เลข 4 มานะคะ รอบถัดไปค่ะ 7 บวก 4 เท่ากับ 11 นะคะ 11 ลบ 1 นะคะ เหลือ 10 ก็จะเอา 0 มานับค่ะ 0 1 2 3 4 5 นะคะ ผลนะคะ รอบที่ 71 นะคะ ผลมา 184 ล่าง 25 นะคะ รอบนี้เลข 5 มาค่ะ รอบถัดไปนะคะ 2 บวก 5 นะคะ เท่ากับ 7 7 ลบ 1 เหลือ 6 ค่ะ 6 7 8 9 0 1 นะคะ ผลรอบที่ 72 นะคะ มา 689 ล่าง 41 นะคะ รอบนี้เลข 1 มานะคะ รอบถัดไปค่ะ 4 บวก 1 เท่ากับ 5 5 ลบ 1 เหลือ 4 ค่ะ 4 5 6 7 8 9 นะคะ ผลรอบที่ 73 ค่ะ ผลรอบที่ 73 มา 767 ล่าง 37 นะคะ รอบนี้ 7 มานะคะ รอบถัดไป 3 บวก 7 เท่ากับ 10 10 ลบ 1 เหลือ 9 นะคะ 9 0 1 2 3 4 นะคะ ผลนะคะ รอบที่ 74 มา 480 ล่าง 14 นะคะ รอบนี้เลข 4 มานะคะ ยังไม่มีหลุดนะคะ รอบนี้4 บวก 1 เท่ากับ 5 5 ลบ 1 เหลือ 4 ค่ะ 4 5 6 7 8 9 โอเค รอบที่ 65 เอ้ย รอบที่ 75 นะคะ มา 739 ล่าง 76 นะคะ รอบนี้เลข 6 มานะคะ ยังไม่หลุดนะคะ ยังเข้าต่อเนื่องเลยสูตรนี้ รอบถัดไปนะคะ 7 บวก 6 เท่ากับ 13 13 ลบ 1 เหลือ 12 นะคะ 2 3 4 5 6 7 นะคะ ผลรอบที่ 76 ค่ะ 782 ล่าง 77 นะคะ รอบนี้ 7 ยังมานะคะ เข้าอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ 8 รอบติดแล้วนะ รอบถัดไป 7 บวก 7 เท่ากับ 14 14 ลบ 1 เหลือ 13 นะคะ 3 4 5 6 7 8 นะคะ โอเค รอบนี้หลุดนะคะ หลุดเป็นรอบแรกนะ หลุดเป็นรอบแรกนะคะ รอบหลุดจะใส่เป็นดอกจันเหมือนเดิมนะคะ โอเค รอบถัดไป2บวก1เท่ากับ3 3ลบ1เหลือ2ค่ะ2 3 4 5 6 7นะคะ78ผลมา639นะคะ ล่าง57นะคะ639ล่าง57นะ รอบนี้ เลข7มานะคะ กลับมาเข้านะคะถ้าเกิดว่าเราเล่นเรามีการทบนะคะก็คือทบกลับมาได้แน่นอนนะคะเพราะว่าไม่ได้หลุดติดกันเนาะรอบถัดไป5บวก7เท่ากับ12 12ลบ1นะคะ12ลบ1เหลือ11นะคะก็จะเป็น1 2 3 4 5 6นะคะ รอบที่79นะคะมา292นะคะล่าง86นะคะรอบนี้เลข6มานะ โอเครอบถัดไปค่ะ8บวก6นะคะ8บวก6เท่ากับ14 14ลบ1เหลือ13ค่ะ3 4 5 6 7 8นะคะ ผลรอบที่80นะคะมา647ล่าง37นะคะรอบนี้ เลข7มานะคะเข้าแบบดีมากๆเลยนะคะเพิ่งหลุดไป1รอบนะคะรอบถัดไปค่ะ3บวก7นะคะเท่ากับ10 10ลบ1เหลือ9 9 0 1 2 3 4นะคะ ผลรอบที่81นะคะมา416ล่าง42นะคะ416ล่าง42นะรอบนี้เลข2มานะคะยังเข้าอยู่นะเพิ่งหลุดไปรอบเดียวนะคะสวยงามมากๆเลยนะคะสถิติรอบถัดไปนะคะ4บวก2เท่ากับ6 6ลบ1เหลือ5ค่ะ5 6 7 8 9 0นะคะ รอบที่82นะคะ ผลมา786ค่ะล่าง47นะคะรอบนี้เลข7มานะคะสวยๆเลยนะคะสวยๆเลยนะคะรอบถัดไปนะคะ4บวก7เท่ากับ11 11ลบ1เหลือ10นะคะก็จะเป็น0 0 1 2 3 4 5นะคะ ผลรอบที่83นะคะ669ล่าง18นะคะหลุดแล้วนะคะเป็นรอบที่2นะหลุดเป็นรอบที่2นะคะรอบถัดไปทบได้เลยนะคะทบได้เลยนะรอบถัดไป1บวก8เท่ากับ9 9ลบ1เหลือ8ค่ะ8 9 0 1 2 3 4นะคะ รอบที่84นะคะผลมา038ล่าง38ค่ะรอบนี้เลข8มานะคะทบสำเร็จแน่นอนเลยนะคะ รอบถัดไปค่ะ3บวก8เท่ากับ11 11ลบ1เหลือ10นะคะก็จะเป็น0 0 1 2 3 4 5นะคะ ผลรอบที่85ค่ะ657นะคะล่าง11นะคะรอบนี้เลข1มานะ รอบถัดไปค่ะ1บวก1เท่ากับ2 2ลบ1ก็เหลือ1นะคะ1 2 3 4 5 6นะคะ รอบถัดไปค่ะผลมา510นะคะ ล่าง68โอเครอบนี้หลุดเป็นรอบที่3ค่ะ หลุดเป็นรอบที่3นะยังได้อยู่นะคะรอบถัดไปทบค่ะ6บวก8เท่ากับ14 14ลบ1เหลือ13นะคะก็จะเป็น3 4 5 6 7 8นะคะ รอบที่87ผลมา981ล่าง35นะคะแน่นอนนะคะเลข5มาทบสำเร็จค่ะ รอบถัดไปค่ะ3บวก5เท่ากับ8นะคะ8ลบ1เหลือ7 7 8 9 0 1 2นะคะ รอบที่88นะคะผลมา984ล่าง70นะคะรอบนี้เลข0มานะรอบถัดไปค่ะ7บวก0เท่ากับ7 7ลบ1เหลือ6ค่ะ6 7 8 9 0 1 2นะเอ้ยเลยแล้วนะคะโอเค รอบที่89นะคะผลมา399ล่าง96ค่ะรอบนี้เลข6มาค่ะ เลข6มานะคะรอบถัดไปเลยค่ะ6บวก9นะคะเท่ากับ15 15ลบ1เหลือ14ค่ะ4 5 6 7 8 9นะคะผลรอบที่90ค่ะ117ล่าง24นะคะโอเครอบนี้เลข4เข้านะคะ รอบถัดไปเลยค่ะ4 4บวก2เท่ากับ6ค่ะ6ลบ1เหลือ5ค่ะ5 6 7 8 9 0นะคะ5 6 7 8 9 0โอ้โหเดี๋ยวเพิ่มตัวเลขนิดนึงนะคะ โอเค รอบที่91นะคะผลมา700นะคะล่าง31นะคะ700ล่าง31นะรอบนี้ ก็คือหลุดอีกแล้วนะคะหลุดอีกแล้วนะหลุดเป็นรอบที่1 2 3 4หลุดเป็นรอบที่4นะคะแต่ก็ยังเดินสวยงามอยู่นะ รอบถัดไปนะคะ3บวก1นะคะเท่ากับ4 4ลบ1เหลือ3ค่ะ3 4 5 6 7 8นะคะ3 4 5 6 7 8รอบนี้นะคะผลมา668 668ล่าง06นะคะ668ล่าง06รอบนี้เลข6มานะคะรอบถัดไปค่ะ6บวก0เท่ากับ6 6ลบ1เหลือ5ค่ะ5 6 7 8 9 0นะคะผลรอบที่93ค่ะ 063 ล่าง 36 รอบนี้ 6 มาอีกแล้วนะคะ รอบถัดไป3บวก6เท่ากับ9นะคะ9ลบ1เหลือ7นะคะ7 8 9 0 1 2นะคะ รอบที่94นะคะ ผลมา502 ล่าง 43 นะคะ รอบนี้หลุดอีกแล้วนะคะ หลุดทบนะ รอบถัดไป4บวก3เท่ากับ7 7ลบ1เหลือ6ค่ะ6 7 8 9 0 และก็1นะคะ ผลรอบที่95นะคะ มา038 ล่าง 38 ค่ะ รอบนี้เลข8มานะคะ รอบถัดไป8บวก3เท่ากับ11 11ลบ1เหลือ10นะคะ0 1 2 3 4 5นะคะ ผลรอบที่96นะคะ ผลรอบที่96นะคะ รอบนี้ หลุดนะคะ รอบนี้หลุดอีกแล้วนะ รอบถัดไปรอบสุดท้ายนะคะ ทบนะคะ8บวก1เท่ากับ9 9ลบ1เหลือ8นะคะ8 9 0 1 2 3นะคะ รอบนี้ทบนะคะ97ผลมา976ล่าง61นะคะ รอบนี้เลข1เข้านะคะ โอเคพอแล้วนะคะ เพราะว่าหลังๆเริ่มหลุดถี่นะคะ ถ้าเกิดว่าเริ่มหลุดแบบนี้เราจะต้อง รีบหยุดเลยนะ แต่ว่าถือว่าได้กำไรนะคะ เพราะว่าไม่ได้หลุดติดกัน เพราะเราหลุดทบนะคะ ทั้งหมดเลยนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29รอบนะคะ ทั้งหมด29รอบหลุดไป1 2 3 4 5 6 29รอบหลุดไป6รอบนะคะเพื่อนๆ29หลุดไป6นะคะ แสดงว่าเข้าประมาณ23รอบนะ29ลบ6นะคะ29ลบ6นะคะ เข้าไป23รอบนะคะเพื่อนๆก็ถือว่ากำไรเน้นๆคุ้มๆเลยนะคะ คือเขียวดีมากๆเลยนะ เดี๋ยวเอ็นจะใส่เป็นสถิติให้นะคะว่าเข้า เขียวมากน้อยแค่ไหนนะคะ หลังๆถ้าเกิดว่าเริ่มหลุดแบบนี้นะคะ หรือว่าอย่ารอให้มันหลุดติดกัน 2-3 รอบนะคะ ถ้าเกิดว่าเริ่มหลุดถี่ขึ้นก็คือพอได้แล้วนะคะ เห็นไหมคะ เขียวสวยเลยนะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่สนใจนำสูตรนี้ไปใช้ก็สามารถนำไปใช้ได้เลยนะคะสำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่มของ NN ก็สามารถทักมาได้เลยที่ LINE แอดหวย NN นะคะ หรือว่า LINE แอด SMBIN นะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ